ให้ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญนี่เรียนการยิงจาก FBI นะฮะแล้วก็ใครฮะ
คืออย่างนี้ นะฮะแล้วก็ปืนพกแบบรีวอลเวอร์นะครับแล้วก็ automatic แล้วก็ กระสุนพิเศษต่างๆเช่นกระสุนระดับตั้งแต่เล็กขึ้นมาหาใหญ่นะ229นะฮะ35745นะฮะ
50ใหญ่สุด
ปืนลูกซอง นะฮะและปืนลูกซองนะรูปแบบต่างๆของปืนลูกซองเนี่ยเป็นรูปเป็นดาวกระจายเป็นหัว ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูล เป็นข้อดีกับโรงเรียนเราก็คือว่าตำรวจจะได้รู้ความหลากหลายของทั้งอาวุธและกระสุนประเภทต่างๆซึ่งหลายอย่างเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ยประเทศไทยไม่มีขายและจำหน่ายไม่มีใช้ นะ
อันนี้เอามาไม่หมดนะครับ
ดู
มันแตกเป็น140 80 เมตร เบอร์สอง
ต้องรักษา
น้องสาเบอร์สองที่โดน ในห้างทองสอสอห้างทองโดนยิงเป็นนี้ครับเป็นเม็ดเล็ก
คือหมายความว่าไอ้นี่ยิงแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเหลือแล้วไปเก็บมายืนยันหลักฐานได้ว่ายิงปืน
หมอพอที่
ยิงแล้วมันละเอียด
หมอประทีปปวดหัวนิดหนึ่ง
นี่ครับ
อันนี้สูงสุดได้ไหมนี่ก็ไม่ได้นี่
ก็ยากมากครับเพราะว่ามันแตกเป็นชิ้นเล็กครับ
70-80 มัดนะ
445ครับ สี่เบอร์สองครับ
นั่งเลยครับรีบนั่งเลยเลย
ยิงด้วยปืนลมเลย
ฝึกจะเป็นคนยิงคิดว่าจะโดนไหมครับเนี่ย ไม่แน่ใจเหรอ
นายดาบประชนนี่ เป็น
ขนาดเล็กก่อนก็ได้
พบได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผู้ก่อสร้างนะเป็นผู้ก่อสร้าง
บ้านปัญญามาเม่นช่วย
ดาบประชน ห้ามไกลไปแล้วนะ
เดี๋ยวจะยิงเพจ
ดังมากไหมไม่ดังนะ
นะเบาแต่ใส่ไว้ก่อนไม่ให้นายใส่หูเลย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
ไปได้ยินมา
บ้านนอก
บ้านนอกใช่ไหม บ้านนอกบ้านนอกมัน
ครูประจันอยู่ไหนพี่ อ๋อครับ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 
เดี๋ยวนะขอวางกันไปก่อน ไม่เข้าเลยไหม
ไม่เข้าหรือไม่โดนนะ กระเด็นมานี่
กระเด็นเลย ไม่โดน
ไม่มีรอยตรงนี้เลยอย่างนี้
ต่อไป
โดนแค่ผิวหนังอีกหน่อยโดนแค่ดอก
ที่เดิม
ครับข้างหลังนี่จะ
อ้าวเสียงกลางไหมเอาใหม่
ไม่ใช่
เอาตรงกลาง
จริงเนี่ยมันไม่ได้กล่าวว่าจะ
ต้อง
เอาไปวางปืน
วางปืน
กัด
เป็นเพื่อโครงสร้างมันเป็น
ระยะเท่าไหร่นะ
เอาไว้ก่อนในรถไปดิยาว
สองนัดแล้วเนี่ยเข้าตรงนี้เนี่ยคือ
แรงยิงได้นัดเดียว
ถ้าหากว่าไม่มีสองนัดนี้มันจะไม่ออกมาเลยจะไม่คาลง ลองอยากให้ลองดูตรงนี้ตรงนี้เลยฮะ
ครั้งที่สองนี่ก็
บริเวณนี้
อย่างที่วางเมื่อที่พูดเนี่ยถ้ายิงตรงนี้ยิงตรงนี้ตรงนี้
เอางี้ฮะ ยิง
ติด
ไม่ผ่าน
ฉีก
ฉีกยังไม่ต้องฉีกยังฉีกต้องยิงกันก่อน
เอ็มเขียนไว้เอ็ม
ฮัลโหล ได้
ลองคาบินไหมครับท่าน คาบินก็มี
ไม่ต้องอากาศดีกว่า
คาบินจะแจ๋วเลยไม่ยิงมัน
เอากลางๆแผ่นหน่อยได้ลองเล็งกลางๆเมื่อกี้กระบอกนี้มันเป็นอะไรมันยิง มันต่ำใช่ไหมหรือมันสูง
ไม่ออกผมจะลองตัวนี้
คาบาย
เอาเลย
ไปคาบายไปวิ่งที่เดิม
ไปตรงเอ็ม16เลยเขียนว่าเอ็ม
อ๋อไม่เป็นไร
เครื่องไม่ร้อน
มันไม่มีดำ
ไม่มีดำ
แต่ก็ยังเยี่ยม
ปืน PS0 นี่เป็น FN ครับของ FN ทำในเบลเยียมเป็นอาวุธของนาโต้นะครับรุ่นใหม่กระสุน บรรจุ50 นัดนะครับการควบคุมการยิงนะฮะอยู่ที่นิ้ว ได้ทั้งสองข้างขึ้นลำได้ทั้งซ้ายและขวานะครับระบบการป้อนกระสุนแบบว่าจากแนวนอนจากแนวตั้งนะครับ ขนาดกระสุน 5.7 นะครับ สมรรถนะคือว่าใหญ่ของ2 M6 คือ 5.56 นี่ขีดความสามารถที่ว่าเจาะเกราะได้คือว่าความเร็วกับความแหลมของลูกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น ถ้ายิงแบบ ยิงให้ตายเนี่ยจะไม่ซัดเทน นะฮะแต่ว่าอีกอันหนึ่งถ้าคนที่อยู่หน้า soft target เนี่ยกระสุนจะม้วนไม่ทะลุไปโดนคนข้างหลัง ไว้ใช้ในภารกิจการแก้ปัญหาตัวประกันการอารักขานะครับแล้วก็ภารกิจที่ต้อง ยิงเพื่อทำลายเป้าหมายที่มีเกราะ
อันนี้บอกว่าเจ้าของเกาะให้รู้ว่าพังแน่
ครับแล้วคุณรู้จักแล้วรู้ฮะเจ้าของเกาะรู้จักอันนี้ นะครับ
ครับว่าไงสง นะ ได้ โอเคนะได้ พอตอนใกล้ถึงแล้วบอกเขาให้โทรเข้ามาแล้วกันก่อนถึงอ่ะ ได้ อ๋อบอกเขาแล้วบอกเขาแล้ว
ประมาณสิว
ฮะ
ประมาณสิว
นะเล็กนิดเดียวเหรอ
เล็กครับรูเล็กมาก
รูเล็กมากเลยเหรอเล็กทำไมรูมันก็เท่ากับ556นะ มันคือ57นะ
ออกแต่ออกบานนะ ออกบาน คือ
ทะลุเลย
ไม่ hard target through soft target tampering คือถ้าบอก soft target เนี่ยนะลองเอาดินน้ำมันยิงไม่ทะลุ แต่มันจะม้วน ถ้าอย่างเงี้ยโทษนะฮะโดน body เนี่ยลายมาก วันนาโต้เนี่ยจะขายให้เฉพาะประเทศที่ปฏิบัติตามสนธิสัญญานาโต้กับประเทศที่ปฏิบัติตามในเรื่องของอาเซียนในเรื่องของ UN ในเรื่องของไอ้ความมั่นไอ้ภาคีความมั่นคงถึงจะอนุมัติซื้อได้
แนวยิง ถอยมานิดนึงนะครับนายครับบรรจุ5นัดแล้วนะครับ
สั่งยัง
บรรจุเลยครับ5นัดบรรจุ
มันต้องสั่ง
ยิงระบบอะไรวะ
ลูกทุ่งครับ
ยิงระบบอะไร
ช้าครับยิงช้าครับนายครับยิงช้าครับ
พรุ่งนี้เสร็จด้วย
เล็งปืน เริ่มยิง
ว่ามือขวามันมั่นคงแต่ก็คือมือขวา
โอ้โหเกาะขนาดนี้
อันตราย
เริ่มยิง
ขาขาด อันตราย สี่คน
เอ็กเลย
เพราะว่า ทำต่อ ใช่ครับ3 5 7 3 หลา5 หลา7 หลา
เป้าหมาย
ผู้การต่อไป5นัดผู้การด้วย
เดี๋ยวใส่
ต้องฮะ
คนทั่วไปร้อยละร้อย
ระวัง เริ่มยิง
เอ้า ดาที่ไหน
เรียนมา วิธีการอะไรต่าง
3 นาฬิกาป่ะ
7 ขวาครับ
3 นาฬิกา
ห้าล่างซ้าย
โอ้โหมันหลุดไหม
ลงต่ำซ้ายครับ
พี่ยิงเขาจี้ดำเลยครับ
ต่ำขวา
นะครับ ยิง3 นัด 1 วินาที Ready up 3 นัด 1 วิ Ready up
ด้านครับสุดท้าย
ด้านนะ
มียิงปืน37 ปี ที่เรียน
ใจชอบมากรักมาก
มันเหลือต้องชั่วโมงพี่
เชิญห้องอาหารเลยครับห้องอาหารเชิญห้องอาหาร
นั่นแหละ
ไม่จี้ไม่ทำมันไม่พัฒนา
ตลกมากเลย
ไม่จี้ไม่ทำไม่พัฒนา
ไอ้บิ๊ก
นี่พวกต่อต้านการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ทำดีมันมีเหนื่อย
ไม่เพื่อประโยชน์ตนเองที่บอกเพื่อประโยชน์เองทำให้เพื่อประโยชน์ตนเอง ผมจะเอาชื่อผมเอาเลยนะผมห้ามเด็ดขาดเลยนะนามสกุลผมก็ไม่ให้ผม ไม่ที่ประชุมใหญ่นะตำรวจก็จะ